วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จออกณห้องประชุมชั้น สิบสี่ อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายสุเมธ ตันติเวชกุล ประธานกรรมการ Kitti Mศักดิ์ สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร นำคณะผู้บริหารสถาบันสารสนเทศน้ำและการเกษตร กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลรายงานสรุปสถานการณ์น้ำประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ การคาดการณ์สภาพอากาศประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสามการปรับปรุงสถานีโทรมาตรตรวจวัดสภาพอากาศอัตโนมัติ และระบบโทรมาตรเพื่อสนับสนุนการจัดการปัญหาภัยแล้ง และผลการประกวดการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริครั้งที่สาม กับรับพระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับการดำเนินงานของสถาบัน รายงานสรุปสถานการณ์น้ำในประเทศไทยนั้น รวบรวมข้อมูลโดยการสนับสนุนจากส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆทั้งในและต่างประเทศผ่านระบบเครือข่ายเพื่อการจัดการทรัพยากรน้ำแห่งประเทศไทย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระราชดำริให้ดำเนินการตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และระบบดังกล่าวสามารถใช้ ปัจจุบันได้ขยายผลการดำเนินงานเพิ่มเติม โดยการพัฒนาระบบคลังข้อมูลสภาพอากาศประเทศไทย เพื่อให้ได้ข้อมูลสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ของประเทศ เนื่องจากเป็นข้อมูลที่จำเป็นในการนำมาใช้ประกอบการตัดสินใจในการบริหารจัดการ ในปีที่ผ่านมานั้นพบว่าปริมาณน้ำฝนสะสมเฉลี่ยทั้งปี หนึ่งพันสี่ร้อยสาม มิลลิเมตร ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยร้อยละสองเดือนมกราคมถึงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีปริมาณน้ำฝนมาก แต่ต่ำลงในช่วงปลายปี เนื่องจากอิทธิพลของเอลนีโญ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดภัยแล้งน้ำท่วม และรูปแบบของฝนและอุณหภูมิที่มีการผันแปรในภูมิภาคต่างๆของโลก อีกทั้งฝนที่ตกหนักจากพายุเพียงหนึ่งครั้ง คือไต้ฝุ่นกฤษณา เป็นเหตุให้มีน้ำไหลเข้าเขื่อนภูมิพลสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ สามร้อยสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ส่วนในปีนี้นับตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พบว่ามีปริมาณน้ำฝนสะสมเฉลี่ย สามร้อยแปดสิบเอ็ด มิลลิเมตร ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยถึงร้อยละยี่สิบสอง เนื่องจากอิทธิพลของเอลนีโญต่อเนื่องจากปลายปีที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประสบนิกรที่ประสบปัญหาภัยแล้ง เนื่องจากปริมาณน้ำในเขื่อนเหลือน้อย ซึ่งได้พระราชทานฝนหลวงพิเศษเพื่อบรรเทาปัญหาดังกล่าว โดยการติดตั้งสถานีโทรมาตรตรวจวัดสภาพอากาศ ปริมาณน้ำฝน และวัดระดับน้ำเสริมระบบโทรมาตรเดิม บริเวณเขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก เขื่อนสิริ Kitti จังหวัดอุตรดิตถ์ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนจังหวัดพิษณุโลก และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี รวมทั้งพัฒนาระบบรายงานสนับสนุนการปฏิบัติการฝนหลวงพระราชทานในสี่เขื่อนดังกล่าว และต่อเชื่อมข้อมูลโทรมาตรเดิมในพื้นที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น โดยแสดงผลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตและผ่านโทรศัพท์มือถืออีกทางหนึ่งด้วย ด้วยสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่พบว่าเกิดปรากฏการณ์เอลนีโญและลานีญาซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่อุณหภูมิในมหาสมุทรแปซิฟิกผิดปกติไปจากค่าเฉลี่ย คือหากอุณหภูมิในมหาสมุทรแปซิฟิกบริเวณใกล้ประเทศฟิลิปปินส์สูงกว่าปกติ ก็จะเป็นปรากฏการณ์ลานีญาประเทศไทยจะมีฝนมาก ในทางตรงกันข้าม หากอุณหภูมิในบริเวณนั้นต่ำกว่าปกติ ก็จะเป็นปรากฏการณ์เอลนีโญประเทศไทยก็จะมีฝนน้อย สำหรับการปรับปรุงสถานีโทรมาตรตรวจวัดสภาพอากาศอัตโนมัติ ได้ดำเนินการปรับปรุงแล้ว สี่ร้อยสามสิบเก้า สถานีทั่วประเทศ ในจำนวนนี้มีสถานีโทรมาตรในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานี และจังหวัดยะลา จำนวน สามสิบเอ็ด สถานี แล้วยังติดตั้งอุปกรณ์ตรวจวัดความเร็วลมจำนวน หนึ่งร้อยสิบ ชุด ในสถานีโทรมาตรดังกล่าว เพื่อนำข้อมูลไปประมวลผล จัดทำแผนที่ลมติดตามการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศต่อไป ส่วนผลการประกวดการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริครั้งที่สาม ซึ่งมีชุมชนทั่วประเทศร่วมการประกวด ได้พบ หก แบบอย่างความสำเร็จของชุมชน ที่ได้น้อมนำแนวพระราชดำริไปประยุกต์ใช้จนเกิดผลสำเร็จ ได้แก่การจัดผังน้ำและระบบส่งน้ำชุมชน การจัดทำฝายชะลอน้ำรูปแบบต่างๆ การรักษาแหล่งน้ำด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ การจัดการน้ำของชุมชนบริเวณป่าต้นน้ำด้วยการปลูกหญ้าแฝกการรักษาป่าต้นน้ำด้วยภูมิปัญญาและประเพณีตามวิถีชุมชน รวมทั้งการจัดการป่าต้นน้ำเพื่อประโยชน์สูงสุด
พระราชทานพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายสุเมธตันติเวชกุลประธานกรรมการ Kitti มศักดิ์สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรนำคณะผู้บริหารสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลรายงานสรุปสถานการณ์น้ำในประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และเดือนมกราคมถึงมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศการคาดการณ์สภาพอากาศประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การปรับปรุงสถานีโทรมาตรตรวจวัดสภาพอากาศอัตโนมัติและระบบโทรมาตรเพื่อสนับสนุนการจัดการปัญหาภัยแล้งและผลการประกวดการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริครั้งที่สามกับรับพระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับการดำเนินงานของสถาบันรายงานสรุปสถานการณ์น้ำในประเทศไทยนั้นรวบรวมข้อมูลโดยการสนับสนุนจากส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆทั้งในและต่างประเทศผ่านระบบเครือข่ายเพื่อการจัดการทรัพยากรน้ำแห่งประเทศไทยซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำริให้ดำเนินการตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และระบบดังกล่าวสามารถใช้งานได้จริงในพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า ปัจจุบันได้ขยายผลการดำเนินงานเพิ่มเติมโดยการพัฒนาระบบคลังข้อมูลสภาพอากาศประเทศไทยเพื่อให้ได้ข้อมูลสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ของประเทศเนื่องจากเป็นข้อมูลที่จำเป็นในการนำมาใช้ประกอบการตัดสินใจในการบริหารจัดการ ในปีที่ผ่านมานั้นพบว่ามีปริมาณน้ำฝนสะสมเฉลี่ยทั้งปี หนึ่งพันสี่ร้อยสาม มิลลิเมตร ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยร้อยละสองในช่วงเดือนมกราคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีปริมาณน้ำฝนมากและต่ำลงในช่วงปลายปีเนื่องจากอิทธิพลของเอลนิโยเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดภัยแล้งน้ำท่วมและรูปแบบของฝนและอุณหภูมิที่มีการผันแปรในภูมิภาคต่างๆของโลกอีกทั้งฝนที่ตกหนักจากพายุเพียงหนึ่งครั้งคือไต้ฝุ่นกฤษณาเป็นเหตุให้มีน้ำไหลเข้าเขื่อนภูมิพลสูงสุดเป็นประวัติการณ์ สามร้อยสิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ส่วนในปีนี้นับตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พบว่ามีปริมาณน้ำฝนสะสมเฉลี่ย สามร้อยแปดสิบเอ็ด มิลลิเมตร ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยถึงร้อยละยี่สิบสอง เนื่องจากอิทธิพลของเอลนิโยต่อเนื่องจากปลายปีที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงพสกนิกรที่ประสบปัญหาภัยแล้งเนื่องจากปริมาณน้ำในเขื่อนเหลือน้อยซึ่งได้พระราชทานฝนหลวงพิเศษเพื่อบรรเทาปัญหาดังกล่าวโดยการติดตั้งสถานีโทรมาตรวจวัดสภาพอากาศปริมาณน้ำฝนและวัดระดับน้ำเสริมระบบโทรมาตรเดิมบริเวณเขื่อนภูมิพลจังหวัดตากเขื่อนสิริ Kitti จังหวัดอุตรดิตถ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนจังหวัดพิษณุโลกและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีรวมทั้งพัฒนาระบบรายงานสนับสนุนการปฏิบัติการฝนหลวงพระราชทานในสี่เขื่อนดังกล่าวและต่อเชื่อมข้อมูลโทรมาตรเดิมในพื้นที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นโดยแสดงผลผ่านระบบอินเทอร์เน็ตและผ่านโทรศัพท์มือถืออีกทางหนึ่งด้วย ด้วยสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่พบว่าเกิดปรากฏการณ์เอลนิโยและลานิโยและลานิญาซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่อุณหภูมิในมหาสมุทรแปซิฟิกผิดปกติไปจากค่าเฉลี่ยคือหากอุณหภูมิในมหาสมุทรแปซิฟิกบริเวณใกล้ประเทศฟิลิปปินส์สูงกว่าปกติก็จะเป็นปรากฏการณ์ลานิญาประเทศไทยจะมีฝนมากในทางตรงกันข้ามหากอุณหภูมิในบริเวณนั้นต่ำกว่าปกติก็จะเป็นปรากฏการณ์เอลนิโยประเทศไทยก็จะมีฝนน้อยสำหรับการปรับปรุงสถานีโทรมาตรวจวัดสภาพอากาศอัตโนมัติได้ดำเนินการปรับปรุงแล้ว สี่ร้อยสามสิบเก้า สถานีทั่วประเทศในจำนวนนี้มีสถานีโทรมาตรในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจังหวัดปัตตานีและจังหวัดยะลาจำนวน สามสิบเอ็ด สถานีแล้วยังติดตั้งอุปกรณ์ตรวจวัดความเร็วลมจำนวน หนึ่งร้อยสิบ ชุดในสถานีโทรมาตรดังกล่าวเพื่อนำข้อมูลไปประมวลผลจัดทำแผนที่ลมติดตามการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศต่อไป ส่วนผลการประกวดการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริครั้งที่สามซึ่งมีชุมชนทั่วประเทศร่วมการประกวดได้พบหกแบบอย่างความสำเร็จของชุมชนที่ได้น้อมนำแนวพระราชดำริไปประยุกต์ใช้จนเกิดผลสำเร็จได้แก่การจัดผังน้ำและระบบส่งน้ำชุมชนการจัดทำฝายชะลอน้ำรูปแบบต่างๆการรักษาแหล่งน้ำด้วยการทำเกษตรอินทรีย์การจัดการน้ำของชุมชนบริเวณป่าต้นน้ำด้วยการปลูกหญ้าแฝกการรักษาป่าต้นน้ำด้วยภูมิปัญญาและประเพณีตามวิถีชุมชนและการจัดการป่าต้นน้ำเพื่อประโยชน์สูงสุด